ရှင်ทายสกาကိုอุดๆเล่ห์ลาจ่าย่าอ๋อခုတစ်ခါมาတော့တောက်တဏ္ဍာစီနေတယ်ဆိုတ <laughs> ော့สกาเนี่ยအတူအချားစကလုံးပေါင်းမြောက်မြားစွာကိုအတူတူလိမ့်လာသွားจ่ามาဖြစ်ပါတယ်အရင်ဆုံးကနေနေคนละสุดสกาကိုကြည့်ရအောင်เนาะคนละที่ဆိုရဲ့เนาะ ต่เย้ยาตเนียสีโลบปียราพิจเตท,ท,ที่หัวเจียวที่สุดเอสกาค่ะที่อยู่สุดเอสกาไทค่ะแต่โลงหูเทธาราพิจเตคนละที่สวยเนาะแต่เย้ยาตเนียสีอยู่คนละที่สวยเนาะแต่ยตยเย้าตเนียสีเนเรอยู่สุดาการเนราคนละที่แต่เย้าตเนียสี you คนละที ro, yo u, ่ you คนละที่เต no? ่าตะเนียสีเน่เสร็จแล้วพี่รออเปียนลานสกายเปลาะสู่ตากูแน่ๆจริงอ่ะอ๋อหมดไม่ได้เอาหมดไม่ได้อะกงยูโลไม่อยากบุอ๋อสู่ตาก็อยู่เหม็ดสู่ตาก็อะกงกงน่ะโหอะกงโน้ก็หมดโลต้องเน่ เอาหมดสุดา,า,ากรออกงอยู่ดาไม่ได้ไม่ยาบูเอาหมดไม่ได้เอาหมดไม่ได้อกองอยู่โลไม่ยาบูเอาคนละครึ่งนะเอาคนละครึ่งนะแต่ย่าโหวแตว่าสีอยู่เนาะดูดูเลยเนี่ยเปียวเมย์สวยเนาะแต่ย่าตะว่าสีอยู่เนาเนะโลกเปียวแบบิดเด เอาสุดากูจีย้าเอาเอาสุดากายูไดเนาะเอาสุเดียมสกัเนี่ยน่าสองสกัดลงเลจีย้าเอานะเอานะสวยเนาะอยู่เนาะคนละครึ่งกูจีย้าเอาครึ่งสุดากาตะวัดคนละครึ่งสุดาการสตะย่าหัวตะวัดสิเอาคนละครึ่งตะย่อกูตะวัดสิอยู่เอาคนละครึ่งนะ เอาคนละครึ่งนะแต่เย่าตะวาสีอยู่เนาะโจโจเล่เน่เบี้ยวเม่สวยเนาะแต่เย้าตะวาสีอยู่เนาะสจิยาอามาทำงานนะมาทำงานนะอโลกหล่าโลกเนาะมาทำงานสุรากาโรอโลกหล่าโลกจ้ามาทำงานนะมาทำงานนะ อเลกลาโลกงเนาะจะให้คนละ500บาทจะให้คนละห้าบาทตะย้ากบ้านงาอยาสีเป้เมจะให้สูดาการอเป้มาเป้เม500บาทกูจียาห้าร้อยบาทสุดาการอบ้านงาอยา คนละสุดาการอตะย่ากูคนละห้าร้อยบาทสวยนัดต่ย่ากูบ้านงาหยาสิจะให้คนละห้าร้อยบาทจะให้คนละห้าร้อยบาทต่ย่ากูบ้านงาหยาสิเป๊ะมจะให้คนละห้าร้อยบาทต่ย่ากูบ้านงาหยาสิเป๊ะแม่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะอาดูจูมเนย่าบูชินไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันสุดาการะออดูดูเนราไม่ได้อยู่ด้วยกันสุดาการะออดูดูมเนย่าบูโลบย์ราพิเตไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะอจดูดูมเนยาบูชิน อยู่คนละที่ค่ะอยู่คนละที่ค่ะแต,ต่ย้าตเนียสีนเรชินอยู่โซดาการอนีนเรนคนละที่กจียาอางต,ต่ย,ย้าตเนียสีโลเปียราพิเตอยู่คนละที่ค่ะยอยู่คนละที่ค่ะแต่ย้าตเนียสีนเรชิน ทำงานคนละที่ค่ะทำงานคนละที่ค่ะแต่เย้าตเนียสีอโลโลเดชินทำงานโุดากาอโลโลจ้าคนละที่โุดาการหรอแต่เย้าตะเนียสีทำงานคนละที่ค่ะทำงานคนละที่ค่ะแต่เย้าตเนียสีอโลโลเดชิน พวกเขาอยู่คนละที่กันครับพวกเขาอยู่คนละที่กันครับตุโรเรตยาตเนียซีเนจาเรพยาพวกเขาโุดาการอตุโรเรตุโร,ร,โรอุสุอยู่โสดาการเนดาคนละที่โอจิยาอุตยาตเนียซีพวกเขาอยู่คนละที่กันครับ พวกเขาอยู่คนละที่กันครับตุรุริเตเยอเดเนียสีเนจ่าเลยปยาอยู่คนละอำเภอค่ะอยู่คนละอำเภอค่ะเตยยาเยอเตมิลเนสีเนเดชินอยู่โซดากันเนราคนละอำเภอกอจียาอา๋อ อำเภอสุดาการมิวเบลล่ามิวเนลเบลล่าเนาะคนละอำเภอสวยเนาะแต่เย้าหูแต่มิวเนสิอยู่คนละอำเภอค่ะแต่เย้าแต่มิวเนสินี่ได้ชินคนที่มาเมื่อวานกับคนนี้ไม in ่ใช่คนเดียวกันมันนี่ก็ลาไดลูเน จีจียวกา,ากเเดมหกปูคนที่มาเมื่อวานกับจีอามาเมื่อวานสุดากรรมมัน,นี่กาลาคนที่มาเมื่อวานสวยเนาะมัน,นี่กาลาได้รู้กับสุดาการมเน,น่คนนี้สุดากรรมจีจียาวคนที่มาเมื่อวานกับคนนี้ มันนี่ก้ลาเด้หลูเน่ตีเดียวก้าไม่ใช่คนเดียวกันเตียวเดมะอกบูไม่ใช่สุดาการหรอมะหอกบูคนเดียวกันสุดากาเตียวเดพิจารเนาะสุดาไม่ใช่คนเดียวกันสวยเนาะเตียวเดมะหอกจ้าบูเตียวเดมะหอกบูเนาะคนที่มาเมื่อวานกับคนนี้ไม่ใช่คนเดียวกัน มณีก็าลาได้หลูเนี่ยทีดยเดียวก็เตี่ยวเด้มะห่มบุคนละคนกันคนละคนกันสุฎาการอหลูเตี่ยวสีผิดจ้ะเด้คนละคนกันหลูเตี่ยวสีผิดจ้ะเด้คนละคนกัน,ส,าานกกสุฎาการอหลูเตี่ยวสีผิดจ้ะเหรอไม่ดูหลูบอกว่าผิดเด้จะไปยังไง จะไปยังไงไปโลต้าหมาเลยจะไปสุดากาตัวหมายังไงไปโลเลจะไปยังไงไปโลต้าหมาเลยแยกไปคนละทางนะแยกไปคนละทางนะแต่เยา่าตะแลนสีเควตัวหนอแยกไปสุดาการรเควตัวละ คนละทางสุดาการอแต่ย่อหูตะล้านสีแยกไปคนละทางนะแยกไปคนละทางนะแต่ย่อตะล้านสี่เควตัวหนไปคนละทางเลยไปคนละทางเลยแต่ย่อตะล้านสี่ตัวหลาย ไปสุดากาตัวหลาคนละทางสุดากาตะยาาแตะล้านสี่ไปคนละทางเลยไปคนละทางเลยแต่เย้าตะล้านสี่ตัวหลายโซโลเชนดาการ้ล้านอดูดูมาตัวอูโลเบียวราพิเิษเจ๊เสจียวฉันซื้อของมาให้ฉันซื้อของมาให้ งาพี่สีเวลาปีเดฉันสุรากางาซื้อสุดากาเวดอะเนาะซื้อของพิ่สีเวลาซื้อของมาพิ่สีเวลาเลยให้สุดากาปี่ะซื้อของมาให้สวยเนาะพิ่สีเวลาปีเดฉันซื้อของมาให้ฉันซื้อของมาให้ งาพิซีเวลาปเดะฉันซื้อของมาให้งาพิซีเวลาปเดะเอาคนละอันนะเอาคนละอันนะแต่ยา้าหตะคุสีอยู่เนาะเอาสุดา,า,อา,อา,นะา็อยู่นะเอานะสวยเนาะอยู่เนาะอะไรมาคนละอันกัจีเอาคนละอันสุระแต่ย้าหตะคุสี เนาะตู่ๆเล้เน่เปียวเม๋ซอเนาะเตี่ยวตะคุสีอยู่เนาะเอาคนละอ่านนะเอาคนละอ่านนะเตี่ยวโกตะคุสีอยู่เนาะตู่ๆเล้เน่เปียวเม๋ซอเห็นเนาะเอาคนละอ่านนะโสดากะเตี่ยวตะคุสีอยู่เนาะหลู่เปียวดาผิดเตะเอาคนละอ่านนะเอาคนละอ่านนะเตี่ยวตะคุสีอยู่เนาะ 身别加把小心。S S